เศรษฐีวิลสัน ไม้ประดับในร่ม สวยงามสง่า เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย ไม่ต้องดูแลมากค่ะ ไม่ชอบน้ำ ไม่ชอบแดด ถ้าใบเขาเจอแดดเนี่ย ใบจะไหม้เลยนะคะ เอามาไว้ใต้ต้นไม้จะสะดวกกว่า จะทำให้มีใบเขียวสวยงาม พี่แจงจะย้ายต้นเศรษฐีวิลสันมาไว้ใต้ต้นชมพู่นะคะ เพราะว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันเจอแดดนะคะ ใบเริ่มไหม้ ไว้ตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นที่ร่มอยู่แล้ว เหมาะกับเขา ในต้นของเศรษฐีวิลสันจะมียางที่เป็นพิษนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครโดนยางของเศรษฐีวิลสันเนี่ย จะรู้สึกระคายเคืองค่ะ คันนะคะ วิธีแก้ก็คือใช้เบกกิ้งโซดานะคะ ปริมาณจำนวนหนึ่งผสมกับน้ำ แล้วก็เอามาถูที่โดนยางนะคะ ก็จะช่วยทุเลาอาการคันได้บ้างค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็แอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์เอามาถูมือนะคะ ตรงที่โดนยางนะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะเนี่ยค่ะ จุดเก่าที่วางต้นเศรษฐีวิลสัน ใบส่วนหนึ่งเขาจะยื่นไปหาแดดนะคะ ทำให้ใบไหม้นะคะ ก็เลยจะย้ายไปอยู่ใต้ต้นชมพู่นะคะ เหมาะกับเขาทำสวนก็อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ได้ออกกำลัง ถ้าชีวิตอยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ร่างกายเราก็จะยิ่งอ่อนแอลงเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องหาอะไรทำนะคะ อย่างปลูกผัก อย่างทำสวนอะไรอย่างนี้ค่ะ จะได้มีกิจกรรมให้ร่างกายได้ออกกำลังนะคะ ย้ายมาถึงที่แล้วก็ต้องหามุมนะคะ หามุมสวยๆ พี่แจงชอบต้นเศรษฐีวิลสันมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เคยปลูกอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ เกือบ4ปีนะคะ ต้นเขาเลื้อยยาวไป3เมตรเลยค่ะ เลื้อยนี้เลื้อยแบบโค้งไปโค้งมาทำให้ดูมันเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลย เสียดายหาภาพถ่ายไม่เจอ พอย้ายบ้านเข้ามาอยู่กรุงเทพนะคะ เพื่อนบ้านเขาก็ขอต้นเศรษฐีวิลสันไป ก็ยกให้เขาไปค่ะ เราขนมาลำบากอะค่ะ เพราะว่าต้นมันยาว จัดเข้าที่แล้วก็มาตัดแต่งกิ่งนะคะ ใช้มีดคัตเตอร์คมๆตัดที่โคนใบนะคะ ช่วงระหว่างนี้เพื่อนๆต้องระวังนะ อย่าให้โดนยางนะคะ เพราะว่ายางเขามีพิษจะทำให้คันค่ะ ยิ่งถ้าโดนตานี่ก็อาจจะทำให้ตาบอดได้นะ อันตรายมากๆจบคลิปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามตู้ไฟ007 พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ